สวัสดีครับ
เบิ่งตำรา
บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมพี่น้องครับ พามารับชมครับแนวทางของพ่อศักดิ์พี่น้องงวดวันที่ 16 กันยายน 2565 นะครับเนาะครับเอามารับชมรับฟังน้ำกันพี่น้องครับว่าพ่อศักดิ์นะครับงวดนี้สูตรพ่อศักดิ์เพิ่นจะเน้นจะเด่นตัวใด
คือว่าเขาดีแท้
ครับเข้าไปรับชมน้ำกันครับ
นี่ครับ พ่อศักดิ์เขียนให้แล้วครับผม ตัวใหญ่ๆเนี่ย น้อยพดเว้ย
เพิ่นย้านคนจำสูตรได้แล้วครับ
แม่นบ่ อิหยัง3 2ตัวเก่าอยู่บนนี้
เดี๋ยวอย่าพูดอย่าพูด
อย่าพูดเนี่ย
ฮอดใส่ละเลยเริ่มซ้ำ
อันนี้เด้1 2 3กับ3 2 2 3ไหม
2 2 2 3 3 2
3 3 2 2เด้
3 3 2
ครับ
นี่3 3
2 2ตัวหนึ่งนะ
เอาแล้ว
สองสองมาแล้ว
เอาแล้ว คือให้ เอา
อ่า
นี่คือขาทิมเบิดบัดนี้
เอามันออกแล้ว
มันออกแล้ว
โอ
ง้วดที่แล้วงวดที่แล้ว
ที่ว่างวดนี้ งืดหลายที่ว่างวดนี้
ยัง
โอ้ยครับผมเนาะ
อ่า
เขียนตั้งโดดที่ว่างวดนี้งวดที่แล้วเพิ่นว่าพอสักว่าครับผม32ครับ
5 6 7 1 8
5 6 7มาใส่1กับ8
อ๋อ 1 5 5 8 8 5
เด็กมันได้8คู่พอสัก
6 1 6 1 6
8 คู่กับด้วย16คู่ผลแล้ว
อืม
เอา6 6 8อ๋อ7 1
7 1 1 7
นี่เบิดเลย
1 7มันเนี่ย เห็นลายรถมันเต็มนาเนี่ยนะกระดาษ เห็นเอาหลายๆ
1 2 3 4 5 6
16 คุณแล้วกลับไปกลับมา เห็นบ่
ลงเลขบ่
16คู่นี่พอสักอันนี้กับ8คู่นี่นี่
เนาะ
สิบสองสิบสองสิบสอง
ประมาณ 12 12 12 12
12 1 2 3 4 5
สิบสองคู่ป่ะ
12 บ่
6 โอ้ย
อ่า
18 มาใส่ 12นี่
12 12
อื
ครับ
ม
12คู่นี่ เข้ามาได้กี่งวดพอสักเนี่ยถามดู
มันก็เฮ็ด3งวด
เข้าหมดบ่
อ๋อ
เขาทุกงวด
เข้าทุกงวด
เข้าสุงวดติว่ะ
แม่น โอ้3งวดนี่
3 งวดนี่
ครับ
นั่นเด้งวดที่แล้ว
ไป
อืม
โอ้ยบ่แม่น นี่
โอ้ย
งวดมันดอกกัน
มุนอุยปุ๋ยอยู่
นี่หยังนะ 83
อ่า
เขา
ครับ
นี่งวดวังหัน
32โอ
32นี่งวด้นี่
ครับ
งวดนี่ก็ตุ้มเป๊ะ
เอางวดนี้ตุ้มเป้อีกพอว่าเอาท่านผู้ชม
มุนอุยปุ๋ยอยู่ครับผม
<laughs> เต็มหน้ากระดาษครับพอว่าแต่ว่ากะ
12คู่
อ่า
ครับนำเป็น 12 เนาะ
แค่นี้แค่นี้
<laughs> โอ้
บน
เน้นแค่นี้
แค่นี้แมน
หรือล่างบนหรือล่างเน้นบนหรือล่างเขียนทำเนี่ย
อ่า อืม
บน
บนอย่างเดียว
ถูกต้องถูกต้อง
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
โอ้เป็นชุดบนอย่างเดียวอืม
บนอย่างเดียวเจ้16 กย
โอ
ลายมือไห้ ม ลายมือคู่จุดนี่
<laughs> พ่อศักดิ์ อ่า
ลายมืองามครับผมเนาะ
ป .4 โรงเรียนวัด
อ๋อครับ ท่านผู้ชม พ่อ5 6 7นี่เป็นเลขเด่นมันบ่โอ
แมน
6 7
้ ประกบกับ1กับ8
แมนแมน
ผมมีอยู่ใบหนึ่งอัน
ชุดบน 1กับ8
จุดแล้วเด่นเด่นแล้วเด่นแล้วเด่นแล้ว
ใบหนึ่งเรือจะเขียนให้
อ่า
ของผมให้ควักพอซัก
ของผาหัด
มาใส่0กับ1เลย
อ๋อ
ถือคือเขา
บอกกราบเดี๋ยว
อันนี้กลับอันนี้กลับให้
พ่อซัก 51 50 61
60
60
60
71
71
71
70
70
70
ก็ซ้ำกันนะตัวนี่กลับบ่กลับกันนั่นเด็ตัว
อ่า
เอ้า
อ่า
เอา
ผมบอกกลับนี่นี่
บ่ได้เน้นให้ซุ่มนั่นก็เน้นตั้งแต่ตัวนั่นเด็
อืม 51 61 71ตรงกันกับพ่อซัก
บนอย่างเดียวมึงพ่อซักบน
อ่า
บนคือกันนะบนอย่างเดียว
บนอย่างเดียว
เน้นให้ตัวเดียวซ้ำนั่น
71ได้บอกพ่อศักดิ์
71
โอ้ของพ่อศักดิ์
วันที่ 16/9/65 ครับผมเนาะ เอาบ่นี่
อืม ก็ตรงกัน71
เฮ้ยเอาตัวเดียวไปเรียนรวดนั่น
61
เนาะกาแดงมาขีดเห็นเลย
อันนี้ของพหัสท่านผู้ชม
แมนครับผม
ครับเลขเดินพี่น้อง
วงกลมเลย
เลขเดินนี่ตัวเดียวกันเลย5 6 7
ตัวเดียวกันบ่ผิดดอกนี่เข้าแล้วเข้าแล้วนี่
อ่า
อืม
สองตัวพ่อ
สิมาวงให้ยังซุ่มหมู่นี่เอาหนี้
อ่า เอากาไหมพ่อศักดิ์
เอา
เอา
บนแมนที่พ่อศักดิ์
พ่อศักดิ์เอา
ของพ่อศักดิ์เตี้ย
บ่มักกาเลยพ่อ
ของพ่อศักดิ์เตี้ยกลับน้ำนี่มันหลายคู่ด้วยเนี่ย
อ่า
บ่กลับก็สร้างนั่นเด้ตัวเน้น
เน้น71
ก็ซ้ำบ่กลับตัวน่ะ
อืมอืม
พ่อศักดิ์71เตี้ย 61ก็ตรงกันเนาะ
อืม
ตรงห้วย
51ก็ตรงกัน
ทั้งตรงตรงกันแล้ว
ตรงตรง
ซุ่มนั่นแต่สันก็ขีดตัวซุ่ม
ตรงกัน
เอาเพราะว่าตัวประกบหนึ่งตรงกันเด้
มัน
แมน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 
เพราะว่าเลขเด่น
บ่มีแต่ศูนย์
5 6 7ตัวเดียวกันอยู่แล้ว
เอา 6 7ตัวเดียวกัน
อ่า
ตัวนี้ก็คือเน้นในอีกนี่แน่
อ่า คือว่านี่เพิ่มมาหนึ่ง
นั่นเด้นั่นเด้
เอ้ยเพิ่มมาศูนย์ของบริษัทมีแปดต่างกันที่แปดเท่านั้น
แมน นี่ละของผม
อืม
เดี๋ยวยัง
อันได้อีกบนเอา ได้เขียนหลายเลยทอง
เดี๋ยว
มันปุยเราเดี๋ยวนี้ เอามานี่781เลข3 ตัวเตีย
สามตัวให้สามตัวให้สามตัว
871โอ้
871เตีย
เอาซะเถอะ
สามตัวหางเดียวเลยเนาะพ่อเนาะ
หางเดียวหางเดียว
ตัวเดียวเตีย
นี่เอาพ่อว่า
มา3ตัวก่อนเข้าวะ
เอาเอา
อืม
เอา
3 ตัวหางเดียว
รหัสก็บ่ยอมแพ้แล้ว
เอา
เช่นเซระบสัก
เส้นนี้ละ
เอานี่ข้างๆกันเลยเนาะ
นั่นละนั่นละ
3 ตัวเลยเนาะ
ค้างๆเลย
สามตัว
หางเดียวเลยเนาะ
ปะทะกันไปเลยกับพ่อศักดิ์เนี่ย
เอา
ขาหนี
ป้อมพระแตกแล้วเอาบา
มิ่งมา
เม็ดเดียวเนี่ยเอา
เลย
ปากกามาปากกามา
จะไปคาทิม
พาหนีพาหนี
อืม
พาหนี
นี่เอา
พาหนีพา
อ่า
พ่อซัก
หนี
พ่อ
871ของผมนี่671เอา
อ่า
แล้วเป็นไพ่งวดนี่
พ่อชุดบนอย่างเดียวเล่นวะพ่อศักดิ์
ชุดบนอย่างเดียวเดี๋ยวแถมล่างแถมล่าง
บนอย่างเดียวก็กันนี่แหละ เอา
เอา เต็มอายะแล้วพ่อบัดเนี่ย
เจ็บแล้วพ่อซัก
เอาทำนี่พ่อ
คุณนะเอา
อ๋อ
0 กับ 3
วิ่งล่างศูนย์กับสาม
วิ่งล่าง
อื
<coughs> วิ่ง
ม
เอาท่านผู้ชม
ซื้อๆ บ่ประกอบให้ดอกวิ่งซื้อๆล่าง
นี่ครับผมเนาะ
อ่า
พ่อซักให้มี12คู่ครับผมเนาะนี่ครับ5 6 7มาใส่1กับ8ครับผม
ได้เนี่ย
กับไปกับแม่กับ6 คู่ครับผมเนาะก็เป็น12คู่ครับผม
อะ เด่นมาแล้ว
แมน
บนอย่างเดียวครับผมเน้นที่7
นั่นเด่นมาแล้ว
71
1 5 1 6 1แต่ว่าเน้นมากๆก็คือ7 1ครับผม
71 71
เลข 3ตัว8 7 1ครับผมเนาะ
หางเดียว
หางเดียวครับผมของผม5 6 7มาใส่0กับ1ครับผม นี่ครับผมตรงกัน3คู่นี้นะครับผมเด้อบนอย่างเดียวไม่ต้องกลับครับผมเนาะ
เหล็ก เหล็กเด่นนี่สูตรเดียวกันบ่เนี่ยพอสักสูตรเดียวกันนี่เนี่ยมา
แม่นครับผม 3 ตัว6
แม่นอยู่บ่
อืม
7 1ครับผม
จักแล้วจักแล้ว
อืม
นี่ครับ
นี่จักสิคือกันก็สิสูตรเดียวกันตัว
เอาละพอเนาะ
นี่ครับผมเนาะ
ต่างกันเลขประกบต่างกันแค่เลขตัวเดียวไหมครับเลขประกบ
แม่นแม่นแม่นเด้อ
แมนแมน
ของพ่อซักเป็น8ของพาร์ทเป็น0ครับ
0ครับผม
หนึ่งตรงกัน
นี่ครับผม
อืม
ค่านี้รถสามตัวนี่
อย่าไปจับกัน
แต่ว่าซุ่มนี่บ่กล้า
บอ
อ่า ศูนย์นี่พาเล่นมาพ่อซัก
บ่กล้า แม่น
อ่าท่านผู้ชม
แต่ว่า ศูนย์มันสิอวยมาพี่
พ่อซักดิ
มันสิมาพี่
บนอย่างเดียวไม่ต้องกลับด้วยนี่
บ่นี่ก็บ่ต้องกลับนี่
อืม
คือกลับอยู่ทั้งหมดนี่หาหนึ่งหนึ่งหา
กลับแล้วแต่ว่าตัวเด่นมันก็ซ้ำนั่นเด็ก
อ๋อ
นั่นตัวเด่นมัน
ครับผมตามนี้ครับผมเนาะ
แคปหน้าจอครับแนวทางของพ่อซักครับผม
เอาซ้ำนี่เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
สูตรพ่อซักเดินดีสูตรนี้พ่อซักว่าเดินดีมา3งวดแล้วครับเด่น5 6 7ครับประกบ1กับ8ชุดบนอย่างเดียวพ่อซักจับคู่ได้12คู่ได้พี่น้อง1 5 5 1 5 8 8 5 6 1 1 6 6 8 8 6 7 1 1 7 7 8 8 7ฟันตัวเดียวบน71ครับพี่น้อง ร่องแค่6 1 5 1เท่านั้นเด้ออันนี้พ่อซักเขียนให้เต็มสูตรพี่น้องอย่าเฝ้าไล่ตาอย่าเฝ้าตาไล่ เด่นเน้นตัวเดียวพี่น้อง3ตัวเม็ดเดียว871ครับนี่ชุดของประหัตครับ เลขเด่นตรงกันที่หา67ครับตัวประกบต่างกันแค่ตัวเดียวเท่านั้นของพาร์ทประกบ0กับ1ครับหา1 6 1 7 1 5 0 6 0 7 0ผาดฟันที่71 3ตัว671เอาแคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งท่านผู้ชม พอซักกันเน้นที่71บนอย่างเดียว ครับฝากไว้สำหรับพี่น้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะพอเนาะครับเงินไหลน่องทองไหลมาครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ